เจ้านั่นก็บ่คนใหม่
เบิ่ง
ข่อยก็สิคนใหม่
ขนาดกับอ้ายข่อยได้นี่
ข่อยว่าข่อย
มันสิว่ากันหาคนใหม่อีก
จะได้ก็
ไปทางไสทางไหนล่ะเบิดนี่ เป้าก็จะไปทางไหน นั่งอ้อยก็บ่อยู่บัดนี้ ว่าไปหน้าข้าวเดียวคือมิดสิลีแท้ แค่ยามใดสิมาบ่าว เอ้า มาพอดีตัวเปล่าวะ โอ้ยนี่ทาโดนแท้
น้ำ
ฮะ
น้ำน้ำน้ำ
เอามาฝากว่ะ
เออ
โอ้ยเจ้าคิดใจดีเด้
ฮะเออ
ใจดี
กิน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 
อืม
คนใหม่
โอ้ยบ่ผ่าน บ่ผ่าน
คนใหม่คนใหม่
มันบ่ผ่านมันบ่ผ่าน
เออ
โอ้ย
ใหม่
มันต้อง มันต้องคนใหม่ โอ้ย
มันสิ
นี่นเลย
ไอ้บุญจันทร์
ฮะ
สิมึงสิมึง มันเป็นจังได
บ่ผ่าน
บ่ผ่าน
คนใหม่ดีกว่า คนใหม่ดีกว่า บ่ผ่านดอก
อืม มึงบอก
เจ้านั่นก็บ่คนใหม่
เบิ่ง
ข่อยก็สิคนใหม่
ขนาดกับอ้ายข่อยได้นี่
ข่อยว่าข่อย
มันสิว่ากันหาคนใหม่อีก
จะได้ก็ต้อง
มีคนใหม่แต่หึง
คือว่าล่ะมันมาจังซี่แล้วมันมันมาฮอดขนาดนี้แล้วก็ต้อง
มันบ่ผ่าน
ดีกว่า
แม่นเนาะ
พูด
มันบ่ผ่าน
ว่าแผนสิเอาคนใหม่อีกต่างหาก
คนใหม่คนใหม่
ทั้งอ้ายทั้งผัว เดี๋ยวกูสิจัดการให้หลาบขาบภายในมื้อนี้ล่ะ
ลองมึงครับ
ไผมันดีกว่าข่อยเดียวนี่ คนใดอีก
ไม่คนใหม่แล้วเนาะ
คนใหม่ดีกว่า
คนใหม่
เจ้าก็เป็นอ้ายซื่อๆเนาะบ่ฮู้จักบอกจักหยังกัน ยังมาสนับสนุนกันอีกอยู่
ก็เพิ่นบอกอยู่นี่เด้
บอกที่ล่ะบอกให้
อ้ายเจ้าน่ะอ้ายเจ้าน่ะบอกคอยคนใหม่
เออ นั่นล่ะ
นั่นละ
บอกให้มีคนใหม่
เออเขามันบอก
ข่อย อยู่เป็นโตมาบอกว่าข่อยเอาผู้ใหม่ เจ้าก็บ่ดีตายเถอะเนาะข่อยสิบอกพี่นางคือจักกันล่ะว่าเจ้าสิเอาคนใหม่
ห่วย
อันนี้คือกัน คันข่อยบ่ทันตายอย่าคึดอย่าคึดข่อยบอกไว้เลย
ห่วย
สิหาคนใหม่นั่น
เป็นหยังล่ะวะ
ห่วยบอกว่าสิหาคนใหม่ว่าซั่น
คือโพดขึ้นเหลือแท้
ข่อยอยู่เป็นโตเนาะ
ซิมเบิ่ง
อิหยังซิมเป็นหยัง
น้ำนี่
น้ำ
มันเป็นหยัง
มันบ่เข้ากัน
ไผขันคนใหม่
เอามันบ่เข้ากันมันน้ำตาลมันนอนก้นมันบ่ตัวนี่ มันบ่ได้รสชาติ
คนน้ำ
เออ คนน้ำใหม่ คนน้ำใหม่นี่นะ
คนใหม่
คนใหม่นี่สิแซ่บ
แม่นใหม่งามๆบ่
โอ้ย
แก้วมันต้องคนใหม่เพราะ
เออ
แก้วกัน
เออสั่น
เออ
เดี๋ยวข่อยไปเฮ็ดแนวกินให้กินเด้อ
เออ
ว่าเดี๋ยว
มันเป็นหยัง
เป็นบ้าเนี่ยเจ้า
โอ้ยเนาะ โอ้ย
ไอ้ผู้จัด
อิหยัง
มานี่
อิหยัง
มานี่เลย มานี่
อิหยัง
อีโปมันคือว่าจะเปิดดากมัน
เอาก็เปิดตัวนี้มันบอกให้คอยเปิด
เอามึงบอกแล้วเปิดให้หยัง
ก็บอกเปิดตัวกูแกะบ่ได้กูไขบ่ได้กูก็ต้องบอกแล้วตัว
ดากมึงมีหยังติด
มันบ่ได้มีหยังติดดอก มันบ่ได้มีหยังติดกูก็คุมเฮ็ดของกูอยู่แล้วยังมา
ไปไอ้เปิดไอ้ก็เปิดเลยดิ
น่ะแล้วก็คือความซื่อได้แล้วเปิดดากมึงมึงบอกแล้วเปิดดากให้
โอ๊ยอิหยังล่ะคือจังเปิดแล้วมันก็บ่ทันติด ไอ้เปิดดากให้ก่อน
ฮะ
มาเปิดดากให้ข่อยก่อน
เอาเปิดแล้วบ่
มาซอยข่อยก่อนเปิดรถเปิด
เปิด
เปิดเอาเอามาเปิดอิหยังบ่เปิดดากรถ